สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ เป็นหนุ่มแล้วครับ ออปป้าโรฮา ลูกชายอ้วน รังสิต หล่อเหลาเกาหลีสุดๆ เป็นหนุ่มแล้วครับ หล่อเหลาสไตล์ออปป้า กักตัวครบเรียบร้อยสำหรับนักแสดงหนุ่มลูกครึ่งอ้วน รังสิต หลังจากร่ำไห้ต้องจากครอบครัวที่เกาหลี ซึ่งตอนนี้หนุ่มอ้วนได้กลับมาลุยทำงานที่เมืองไทย ขณะที่ภรรยาสาวปาร์ค ฮยอนซอน หรือที่ทุกคนเรียกว่าคุณมะม่วง และลูกชายสุดที่รักน้องโรฮา ใช้ชีวิตกันสองแม่ลูกที่เกาหลีใต้ ล่าสุดหนุ่มอ้วนได้เผยภาพลูกชายออปป้าโรฮาเป็นหนุ่มน้อยวัยขวบเศษ พร้อมฝากข้อความผ่านอินสตาแกรมว่า โรฮาแฟนคลับต้องไปเชียร์ออปมาให้ถ่ายรูปบ่อยๆหน่อยละครับ เพราะออปป้าก็ไม่มีรูปเหมือนกัน แฮชแท็กรูปสุดท้ายคือการถ่ายแบบอยู่แน่ๆ แฮชแท็กกลับมา 16 วันมีรูปแค่นี้ แฮชแท็กโรฮาออปป้า ทำเอาพี่ๆแฟนๆต่างตกหลุมรักกันเพียบเลยล่ะค่ะ นับวันยิ่งโตยิ่งหล่อจริงๆเลยออปป้าคนนี้ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ